ได้อยู่
สบายดีท่านผู้ชมนะคะ
นี่สบายดีท่าน
สบายดีเด้อทานทานผู้ชมเด้อ
เอฟซีเพิ่นได้แหละนี่
เอาเงินใบร้อยบาทใบเดียวหั่น
เอาไปเฮ็ดหยังร้อยบาท
มันนัก
จะเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
มันนักก็จะไปใบไส้
เอาไปซื้ออีหยังแน่
ซื้อบังคลามตลาดมื้ออื่นตลาดข้าวแป้งนี่เด้
ตลาด
บัดเจ้าได้ปลาหยังยามจะอาบน้ำจะปลาหยัง
พูดเด้อเว้ย
มาคันเอามาไว้โพดนี่สิเป็นจังซี่ท่านผู้ชมคันปลาไว้หั่นตึงได้อีกใหญ่กว่านี้ว่าซั่นสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อโอ้จื้อดอกนายท่านผู้ชมเพิ่นถามว่านางมึงมาหยังนางเพิ่นว่าฮะเดี๋ยวไปดินน้ำเพิ่นท่านผู้ชมอ่ะมื้อนี้ถือว่าโชคดีพากันมาแต่แบ่งปันของให้น้องๆนักเรียนท่านผู้ชมผ่านมาทางนี้ก็พอดีเห็นนักเรียนใบเศร้าเด้เพิ่นนั่งอยู่ห้านเดี๋ยวจะสิท่านผู้ชมแม่น้องนาอยากกินมะขามหวานเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าแวะตลาดนี่เนาะเพิ่นเอิ้นตลาดแคมทางท่านผู้ชมมามาเบิ่งนักเลงใบสาวนำกัน นี่สบายดีจะจื้อข่อยน้อ
นางมือไรว่านางบุญมันน้องให้โค
ฮะ
มันน้องให้โค
เพิ่นถามว่าบุญบ้านน้องไห้โขกมันมือไรเพิ่นว่าท่านผู้ชมข้อยก็บ่ฮู้แหละเบิ่งติดไม้นี่เด้อ
อันนั้นบ่นั่งบักขยอกข้ากะยอกมันยังบ่อีติวหั่นน่ะ
หยอกอยู่
บักขยอกข้ากะยอกมันอยู่รักแปดบ่อีติวเป็นบาอีติวหั่น
บ่ข้อยเห็นเราอยู่แถวบัดพระบาทอยู่ปากเซ
อันนั้นบ่นั่งบักขยอกข้ากะยอกมันยังบ่เด็กหน่อยหั่น
หยอก
บักขยอกข้ากะยอกมันอยู่
แล้วเราเป็นหมอนวดไหน
บ้าบ่อีติวหั่นน่ะ
ก็ถามแล้วก็หูเรื่องอยู่ไหนแหละสติว
พายพายธงบ่นะ
แม่นไพ่ทงถือกระทงกระทงซักเครื่องตอนนั้นเขาเห็นแล้วอยากซักเครื่อง
ไอ้ว่าไม่ไม่กูนี่นั่งเงินนี่กูนี่เงิน
พี่จะขอเจพี่ เจน้ำฝนได้นี่
เอามาเอามาข่อยในป่าเงินใบร้อยบาทใบข่อยในใบนึง
จะคือว่าเอิญป้า
เอาใบร้อยบาทเหรอ
เออเอาใบเอาใบร้อยบาทใบแล้วนะได้ป่าใบใบแดงๆหั่นเด้
เอาใบแดง
จะเอิญจะคือว่าเอิญแล้วป่า
คนเด้เนาะเอื้อไอ้เนาะ
เออเอื้อยเด้เอ
ๆ
อ
ป่าจะสิเมื่อไหร่เลยนี่
เออ
สติวเพิ่นแฮงเขา
จะอยากได้บ่สินเพิ่นขายสิน
บ่นั่งไปเลยสินนะ
เอาใบเท่าไหร่
เอาใบร้อยบาท
โอ้ยใบร้อยบาทนี่ใบนี่ใบหนึ่ง
เออก็เอาเอาอยู่รอกใบ
ใบยังตัวนี้
ต้นต้นนั้นเงินใบหาสิบ
นี่จากเบิดเออ
ถ้าจะเอาเอา
เอาไปเฮ็ดหยัง
บ่บ่ตัวนี้นะป้าตัวนี้ตัวนี้
มีใบ
เออ ให้เพิ่นเลือกลองให้แล้วเลือกให้แล้วเลือกท่านผู้ชมว่าแล้วสิเลือกใบหยังเอาเพิ่นจะเอาเงินไปเฮ็ดหยังแต่ละเทื่อหั่นบอกท่านผู้ชมเลยติ
บ่น่ากูจะ
บ่ จะให้เลือก
บ่น่ากูจะไปไว้ใส่
ไว้ใส่บ่มื้อแรงนอนไสมื้อแรงนี่
ไปหานอนอยู่คำแปงเด้อเห็นมาแดง
นอนบ้านข้ามแปง
เอาตัวนี้ป้าตัวนี้นี่นี่
จะฟ้าวเอิ้นป่าบ่ได้
คนเดเนาะเอื้อไอ้เนาะ
อันอันนั้นนะเราก็จะเห็นจะได้ตอนนั้นก็มานำหาเพิ่นเนาะบ่เห็นเพิ่นเนาะ
นะแมน
เพิ่นน่ะมานำหาเจ้าคือกันตอนนั้นเขาก็พาคนไทยมานำหาเจ้าก็บ่เห็นเนาะ
นั่งได้บ่นั่งบังคลามอยู่เซ
ได้ เอาใบหยัง
เอาไปเลย
เอาได้สองใบบ่หรือจะจะจะได้จักใบ
เอาไปตัวนี้ เอาตัวนี้
เออ
ใบได้ยังไงยังไง
เพิ่นเอาใบหยัง
เอาใบได้ยังฝ่าเด้อ
นี่นี่นี่
ให้แล้วจักใบบอกแล้วติ
นี่นี่เอาตัวตัวตัวนี้
เขาก็จะฝ่าให้ใบหนึ่ง
โอ้ให้ใบเดียว
ให้
เออ
เอาให้เพิ่นเดือก
ใบเดียวให้เลือกจะจะเอาใบใดเด้อ
นี่นะข่อยมากข่อยข่อยมากเงินแบบนี้
อย่าเฝ้า
เออ
นี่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 
อย่าเฝ้า เห็นไหมไว้
เออให้จะเลือกอย่าสิเลือกใบหยัง
ให้มีซีให้เลือกเอาใบหนึ่งเด้อ
เออ นี่ข่อยมากข่อยมากใบตัวนี้นี่
นั่นจักเบิร์ด เอาใบเดียว
มานะเอาสองใบมาคุยอีกแน่
คันสองใบให้เพิ่นเต้นก่อน
เออเต้นก่อนจะไหนซอง
นะมาเต้นห้องเพลงมาเต้นน้ำกันมา
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วมบกท่วมก็สร้างแม่มัน
เต้นน้ำ เต้นน้ำเต้ โอ้เพิ่นใส่นี่โอ้ ห้องเพลงน้ำติห้องเพลงน้ำ
มานะเต็ด ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วมบกท่วมก็สร้างแม่มันดำคือบ่ลำเลือกละ
เพลงใหม่นี่ติมารับ
ฟ้าเอ้ยฟ้าบ่อยากท่วมก็สร้างแม่มัน
โอ้
ท่านหอกเต้นอีกโอ้ยหมดท่านเลยพ่อ
เออเต้นข้าวเดียว
เอวอ่อนๆก็ได้แน่
ไปใช่แต่ไม่ค่ะ
ป้าบักขยอกเขากะยอกแต่อีติวเนาะป้าเขากะยอกนั่นน่ะมันเนาะขยอก
ไม่ขอเด้ตัวสีดำๆค่ะ ไม่ขอเด้เออนี่นี่
นี่เอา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 ซะ กูสิปักกูอยากกูเจ็บ
โอ้ไม่ปักจะบ่
อืม
เอาเรือเอาอีกใบหนึ่ง
เพลงใหม่นี่ติวะเพลงจ้ะฮะ
นี่เอาตัวนี้นี่ เอาตัวนี้นี่นี่
เพลงใหม่นี่ติโปรตุเกส
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วมบ่ท่วมก็สร้างแม่มันบ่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 
บ่ได้บอกเดืองเอาไหมเอามาผีก่อนแล้วเดืองไหม นี่คือบ่เอาใบนี่
นี่ก็ก็เอาคือกันนะเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เต้นบ่แห้งเต้นบ่แห้ง
เต้นแห้งๆเพิ่นมากแบบแห้งๆ
ได้สองใบอีกเออ
ห้องเพลงออกใหม่ซะพร้อม
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงบ่ตึงก็ยาแม่มัน
โอ๊ย
โอ้
น้องนาเต้นน้ำน้องนาเต้นน้ำเหมือนกันนะ
อืม น้องนางเนาะผู้สาวเนาะเป็นบะเป็นมุกเนาะสติวเนาะสติวสติวก็เป็นบะตัวนี้มันสับ
อืม อืม เอาหมูคือกินทงยางพ่อเฒ่าแก่หมูคือกินทงยาง
มันอยากนะให้มันกินมันมักมันแสบมัน
<laughs> เออหมูกินทงยางบ้านเถอะ
ให้มันกินมันเบิดซะมันแดะมันอยากมันรู้ฮะ
ได้เงินจักใบมือเนี่ย
นี่เด
ได้เท่าไหร่หัน
สองใบ
สองใบเท่าไหร่
ปากเติมเติมอยู่คนนี้
เจ้าอีกจังใบ
เอาไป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 ได้ปะเอาเอาเงินใบร้อยบาทใบเดียวหัน
เอาไปเฮ็ดหยังร้อยบาท
มันนัก
จะเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
มันนักก็จะไปใบไส้
เอาไปซื้ออีหยังแน่
ซื้อบังคลามตลาดมืออื่นตลาดข้าวแป้งนี่เด้
ตลาดข้าวแป้ง ตลาดข้าวแป้งเขาขายอีหยังแน่ตลาดข้าวแป้ง
เขาขายเขาขายแต่บังคลาม
โอ้ขายแต่บังคลาม
กูกินน้ำหมกบกมามามาถุงยางมามากิน เอามาปะถุงยาง
โอ้เพิ่นขอบอกโวกน้ำเอื่อยน้องนาท่านผู้ชม
เอาให้เอามือมาเอาถุงยางใส่ขอถุงยางมา
ป้าซื้อคนกินในป้าคนนั้นนะคนคนอยากน้ำเป๊ปซี่ป้า
เออเป๊ปซี่เพิ่นแน่จองหนึงอืมใส่ธงให้เพิ่น
นั่งนั่งมือไรบ้านั่งบุญมาน้องหอย
ข่อยไปส่งเจ้าหาเจ้าได้เบิ่งอยู่บ่หมอลำมื้อนั้นฮะ
ไปได้เบิ่งเด้อเฮ้ย
โอ้วงได้มาฮะ
หมอรับหมอรับทองดอนหมอ
โอ้เจ้าเสียหอดแจ้งได้บ่มื้อข่อยไปส่งเจ้าหา
บ่นั่งกูเบิ่งแล้วกูนั่งกูก็นั่งมึงกูบ่ได้เสียมึงนั่งมึงว่าทำเดือ
อันเดจะเบิ่งหอดแจ้งโดยบ่
แกะนะเฮ้ยมันจะ
โอ้
แกแกเป็นบ่
เฮ็ดนี่
เอาเงินไปไว้ใส่เอาเงินไว้ใส่
เอาไปไปไปแม่ข่อยเองนี่เด้ป้าเอ้ย
มีแต่เอิญป้ากับป้า
เบิ่งในเด้ออีหยังนี่เบิ่งในเด้อ
เออ
อีหยังนี่
น้องนาน้องนามีแต่เอิญป้าเลย
เออ
วันนาว่าใส่เงินหาใบเอิญป้าตัดลงไปสองใบ
อืม
เนาะเอื้อเนาะ
เจ้าต้องเอิญเจ้าสิเอิญป้าดิบ่ได้นี่บ่ได้ร้ายนี่
แล้วซื้อเอื้อยน้ำฝนเด้อเพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นข่อยอยู่ผลปินล้างมาเพิ่นว่านางมึงมายังนางเพิ่นว่า
ซื้อ
นี่นี่นี่มีบ่ได้ร้ายนี่
เออ
ยังบ่ได้ร้ายอีก
ไปบ่ไปอยู่บ้านเรา
บ่บ่ได้ไปดอกอยู่ปานอยู่แถวนี่น่ะมันม่วน
เอาแม่จอกบ่ใส่จอกเลยแล้ว
อืม
เท่าไรหา
ไปบ่เมื่อดินน้ำแม่เจ้าแม่ข่อยอันเด้อันเด้พ่อเฒ่าแก่แม่ข่อยละหะอันเด้แม่ข่อยเดี๋ยวสบายดีแล้วเนตี้สบายดี
เดี๋ยวห้างให้แกมีเด้อมีใหญ่เด้อ
อืมอืมให้พ่อเอาสบายดีทานผู้ส้มติ
นั่งบ้าน้อยหนึงบ่อีติวหั่นนางเป็นบ้าภาษาทบ่
จักแบบไรแล้วถามแล้วก็เข้าใจอยู่นะ
สบายดีสบายดีทานผู้ส้มนะคะ
นี่สบายดีทานผู้
สบายดีเด้อทานทานผู้ส้มเด้อ
เอฟซีเพิ่นร้ายแหละนี่ มายามเลยเด้อ
ป้าป้ามือได้บ่นั่งคุณบ่น้องให้โค
บุญไปน้องให้มือได้บุญไปน้องให้โข
บ่ฮู้คือกะ
กะมีกะมีดำเดืองบ่งัด
อืมไผบอกเกี่ยวแต่เทือว่าบุญบานใดฮะไผบอกเจ้า
สติวสติวเพิ่นบอกกู
ติว
โอ้
สติวสตีบ้าฮะ
โอ้แม่แม่ขอละว่าเจ้าอยากได้ผ้าสีเหลืองใหม่อยู่บ่
เอานะข่อยข่อยอยากบางครั้งข่อยกินเนี่ยข่อยอยากบางครั้งในรถจะมีไง
อ่า
บ่จักว่าสิพ้อเจ้าเนาะ ซั่นซื้อมาให้
เออ
เมืองโพนทองนี่เขาขายอยู่ทาง แถวลาน
อันในลุงเมืองโพนทองเขาเจ้าขายหยัง
เออ ขายบั้งข้าวหลาม
ขาย ขายบั้งข้าวหลามบ่
เออ แถวลานเขาเก็บเงินหั่น กายลานไปหั่น
ตลาดคำแปง
แม่เพชร ตลาด ตลาดคำแปงมีบ่บั้งข้าวหลาม บ่นะ มันก็แฮงมีละบั้งข้าวหลามเฮ้ย ลุง ลุง เอามาลุง ลุง
อืม
หันเราก็จะถามเจ้าหันดู อันนั้นบ่ลุง เมืองโพนทองมันหลาย หลาย หลายอยู่บ่เด็กน้อย
หลาย
หลายเด้อ เด็กน้อยมันก็หลายเถอะว่า
หม่องเขาเฮ็ดบั้งข้าวหลามแฮงหลายเด็กน้อย
อืม เพิ่นสิมักเบิ่งเด็กน้อย เด็กน้อยปะหยังได้เด็กน้อยหะ
เมืองโพนทองบ่
เออ
ปะข่อย ถ้าติ๋ว ถ้าติ๋วเป็นผู้ปะหี
บ่ เออ
มันกะนุ่งน้อย แต่นั่นนั่น อีติ๋ว ติ๋วมันกะนุ่งนะ สิ้นมันกะนุ่งเลย
อืม บัดเจ้าเด้ปะหยัง ยามจะอาบน้ำจะปะหยัง
ปะข่อยเด้อเว้ย แม่ห้อยไว้ให้กูแนวดูเอา
บ่ ห้อยไว้อีก บัดยามจะหิวจะกะอยากกินอีกบ่
ได้เห็น ได้นั่งห้อยบ่ได้ตับปวด
โอ้ ไปติ สิพาไปยามแม่
บ่ บ่ได้ไปดอก นั่งอยู่นี่
เบิดเงินค่ารถแล้ว ยืมอยู่ติเงินขอมานำเขาเลยนี่
บ่
อืม
นี่ให้ป้าผู้นี้แน่นี่
อืม
ป้าเอาบ่ นี่
คันว่าเด็กน้อยขอให้อยู่บ่เงินหะ
ป้านี่บ่ให้บ่ป้าตะตอ
ให้กะมื้อหน้าจั่งเอาได้เนาะอีนางเนาะ
มื้อหน้าบ่
เออ
มื้อหน้ากูสิมาเอานำเด้อ
ไผตัดผมให้บ่าวน้อยบ่
กูก็ กูก็ตัดเอาเองกูนี่แหละนะ
คือเห็นจะไปตัดผมให้บ่าวน้อย
นางมึง มัน นางมึง มึง มึง มึงกายมา มึงเห็น มึงเห็นอีติ๋วหน่อยนะ จะกายมา เจ้าจะเห็นได้หน่อย ก็หยอกอีติ๋วมา มึงเห็นมันกายมา มึงเห็น
หยอกอยู่
เออ หลายบ่เด็กน้อยหยอกมัน
บ่หลายปานใด เพราะว่าลาวนั่งอยู่แคมทาง
แคมทางมานั่งสติ๋วอะ
อืม นั่งคนเดียวลาว
บ้า มานั่งบ้า บ้าน้อยหนึ่งบ่
แม่น ให้จะเด้อ
ซื้อหยัง ซื้อบั้งข้าวหลาม
บ่ ข่อยมาเบิ่ง ไป ท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าเพิ่นขายหยังแหน่เนาะ เบิ่งก่อนเด้อ โอ้ เพิ่นก็ขาย ยามนี่แม่นยามมะขามหวานท่านผู้ชม ถุงเท่าไหร่เด้แม่ ถุงสิบห้า ชิมได้บ่ จะซื้อฮ้านนี่บ่ โอ้ ถุงสิบห้า
เน่าหลาย มันออกอันหลาย
เอาไว้ติเงิน
มีฮ้านเดียวบ่
ใส่กระเป๋าติ
โอ้ นี่ถุงสิบห้า มะขามหวานท่านผู้ชม โดย เอาแม่ เอาแม่ อืม นี่กับข้าวเหนียวเนาะท่านผู้ชมเนาะ โดย โดย
ใจขอบใจ
อิหยังนี่แม่
น้องไม่แห้ง
อืมหน่อไม้เก็บไว้แห้งๆสิก็ได้ท่านผู้ชม
ได้
ห้าพันมีแถมแจ่วบ่แม่
นี่ลูกหลานสาวจะไปตำหาผ้า
อืม โอ้หอยแบบแม่เฒ่าซอป๊อปเพิ่นไปหามาแบบนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่าไปคั่วเอาบ่แม่ โอ
ว่าเอาหอย
้ โอ้อยู่ในขี้ตมบ่แม่
ให้หน่อย
โอ้อยู่หนองอยู่ในขี้ตม โอ้โอ้มะกอกเนาะ
หาพัน
อันละห้า
โอ้ห้าพันเอาไปเฮ็ดหยังกินแบบนี้
ตำสมคุงแซ่บ
ตามชมคุง
โอ
หาพัน้
เออ
บอกหาพัน
อืม
ขอบใจด้วย
อืม ไข่มดแดงก็มีท่านผู้ชม
ต้องมีแน่เด้อซอยไม่เปล่าแน่ แบบก็มีอันนี้ก็มี
อืมเพิ่นขอบักขามหวานท่านผู้ชมเอาไว้ใบข้าวกินเดี๋ยวน้อยเอาให้เด้อ
ซอยไม่เท่าแน่ลูก ทำท่านนะทุ่งละสิบนะพอแล้วบ่หัน
อืม
กินสมกินแซวนี่ซอยไม่เท่าแน่ลูก อันหาพันตัวแห่หัน
เท่าไหร่แม่เฒ่า
สิบพัน อันหาพันของ
ห้าพัน
หาพันเก้าหาพันเก้า
เฮาอันน่ะเอออันละหาของเฮาหัน
เอาซอยแม่เฒ่าห้าพันเอา เพิ่นว่าซอยแหน่ท่านผู้ชมโอ้หาซอยแม่เฒ่าบ่ฮู้ว่าเอาไปเฮ็ดหยังกินแบบนี้
ไปกินสมกินเมียงแน่ลูกเอ้ย
ไปโอ้ กินเมี่ยงบ่
เฮ็ดแจ่วมะขามแซ่บ อย่าว่าเอาว่าแบบนั้น
อืม กินบ่เป็นแม่ เอิ้นหมากหยัง
แป๊บกินปนกินแจวไหนดูเอ้ยลูกห้ลาปูหลาปลา
โอ ท่านผู้ชมเคยกินบ่
กินกับปน
เจ้าจะมาขี่มือ
อืม
ซอยไม่เท่าที่ว่าพอดีหมด
กินบ่เป็นแม่
มากเนี่ย สมหม้อ มีประเด็นเงินไปเท่านี้เนาะ เอาอยู่เฮือนมันกินข้าว
อืม
เอาหรอวะ
โดย
ขอบใจขอบใจ
ใจ โอ้ ไข่มดแดงไปหาหลายเนาะแต่บ่ทันตึงเนาะแม่เนาะ มัน มันสิตึงได้กว่านี้บ่
ตึงเลยมันเงินตึง
แต่ว่าแม่เอามาไว้โพดบ่ โอ้
เด้งตึง
คันเอามาไว้โพดนี่สิเป็นจั่งซี้ท่านผู้ชม
ทันตึงมันบ่ทันตึง
คันปะไว้หั้นตึงได้อีก
ไง
ใหญ่กว่านี้ว่าซั้น
นี่เด้ตัวนี้ใหญ่แน่น้อยนึง
โอ้ แบบใหญ่เต็มโตนี่ส่ำนี้บ่แม่
เออนี่เด้เออหันแหละใหญ่
ใหญ่เต็มโตนี่ส่ำนี้ท่านผู้ชม
ไข่ตึง
โอ้ อืม โดยมันมานเด้อแม่เด้อ
ใจใจลูกขอบใจขอบใจ
โดยเอื้อยเฮ็ดหยังเด้ โอ
นั้นก็เป็น
้
บอกกระหาจะนอน
สานติบข้าวท่านผู้ชม
ดีๆเขา
จักมื้อได้หะเอื้อย
จักหน่อย แล้ว
โอ้ ใช้เวลามื้อหนึ่งติบหนึ่งบ่
ไหวก็ได้ซ้ำได้ซี่พุ่นแหละ
โอ้ไผเฮ็ดไว้ได้สี่ห้าอันพู้นว่าซั้น
แล้วแต่ผู้เฮ็ด
อืม อืม โอ้ ปลาดุกทั้งเบิดเลยบ่แม่
ปลาดุกบ่มีหยังปน
ปลาดุกหน้าปลาคอหน้าท่านผู้ชม
ปีกตำบักหุ่ง
อืมปลาเพิ่นคือนอนเลียนงามแท้เนาะ ปลาคอนอนเลียนงามงามท่านผู้ชม อืม อืมอันนี้แม่นหยังเอื้อย โอ้เขียดน้อยท่านผู้ชมโอ้อันนี้เขียดน้อยอยู่นำขี้ทรายบ่เอื้อยเออเป็นตัวแบบนี้ท่านผู้ชม จะกวดเอาน้ำขี้ทรายได้แบบนี้ อืม อ่าแบบนี้ มี ตัวใหญ่ตัวน้อยแด คือเอาใบไม้ใส่เอื้อย โอ้ย้านมันตายเอาใบไม้ใส่ โดย เอาไป หมกเนาะหมกอ่อมท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดกินแบบนี้สิ อืม โอ้กบตัวใหญ่ขนาด อ้า อืม อืมเบิ่งผลหอยเจียวซีฟู้ดเด้เนาะ ไก่ตีโตเท่าไรเด้เอื้อย โอ้แสนแปดสิบไก่ตี อืม เอาบักขามให้เพิ่นก่อน อะ บ๊ายบายเด้อ
คุยกันที่นั่งคุยในฟักหนึ่งเอาอีก
เอาอีกพักหนึ่ง
เอา บ๊ายบายท่านผู้ชมเด้อ
บ๊ายบายทานทานผู้ชมเด้อกับอีติวเด้อท่านผู้ชมเด้อสิไปกวนน้ำมันนาอีติวเป็นบ้า
<laughs>